ดีใจมากเลยได้มาแล้วโอริโอออส
โอริโอออสอะไรเนี่ย มันคืออะไร
มันคือซีเรียลรสโอริโอ
พอสั่งมาเองแหละ แพงมากเลย
สามร้อยกว่าบาท
อ่าดูเขาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่
เราก็จะมาลองชิมกันในคลิปนี้
เอออยากกิน
กินก็ไปกินสิ
เราจะต้องรีวิวให้ทุกคนดูเพราะฉะนั้นเซนต้องยอมอดเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
ไปรีวิวเลยดีกว่ามั้ง
เออก็ได้อ่ะรีวิว ได้เวลาเราจะแกะแล้วนะครับ โอ้ ปึ๊บห่อเป็นฟอยล์มาอย่างดีนะ
ปกติโอริโอนี่ก็มีหลายแบบนะ แต่อันนี้มันพิเศษหน่อยโอริโอที่เป็นคอนเฟกต์เป็นอาหารเช้าได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กก็จะได้กินอาหารเช้าโอริโอกันพ่อก็ไม่ต้องทำให้มันเหนื่อย
มีแค่สีดำใช่ไหมแต่เราเจอสีขาวด้วย
<laughs> ทำไม่เสร็จ <laughs> ผมผม ช็อกของครูตกลงไป อ่ะลองชิมดูสิ
เอาสีดำก่อนนะ อืม อืมอร่อยนะอืมอร่อย ไม่ได้ใส่นมก็อร่อยอยู่
อืมอร่อยมากเลย
มามา
มัน
สีขาว
มันขมๆอ่ะนะ สีขาวมี
ชิมดูสีขาว
มี มีเยอะไหมสีขาว
สีขาวไม่เยอะ
น่าจะทำผิดมาละมั้ง
สีขาวมันไม่ได้ทำผิดนะ ชิมดู
อ๋อ
เป็นครีมใช่ไหม
มันคือครีม มันคือครีมโอริโอเอามาอบจน พอง
แล้วก็สามารถทำโอริโอได้
อืมอร่อยอ่ะกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วเนาะ
ใช่ไปใส่นม
อ่ะลองชิมดู
เดี๋ยวคลุกเคล้าให้มันเข้ากับนมก่อน มาเรียบร้อย ชิมนะ อืม อร่อยมาก
ลองชิมดูสิ
อร่อยมาก
อืมอืมน่าอร่อยนะอร่อยกว่าคอนเฟกทั่วไป
ใครเจอโอริโอออสวางขายตามตลาดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะเผื่อ เราจะได้ไม่ต้องซื้อออนไลน์ให้เบื่ออีกนะ
ใครเคยชิมของอเมริกาก็คอมเมนต์บอกหน่อยอันนี้มันของเกาหลีใช่ไหม
เกาหลีค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
มันคือคอนเฟกทั่วไปนั่นเองแต่อร่อยมากอยากจะขึ้นสวรรค์เลย